มจังหวะนี้ก้าจะได้จังหวะนี้ทีเอาไม่เป็นบ่อตีหัวมันเนาะเออเด็กยิขมาเลยเดี๋ยวขีนมาเลยตอนนี้ก็ทางฟังของตีน้อยใหกับทางฟั่งอเมริกาจะเปิดตัวนะเออจะไม่ไม่เป็นบ่อตีหัวมันนะอือันนี้กำลังเล่นไป ือ้ลมาเดี๋วะกระโดดขึ้นมาอ้าวไปเรียนอยู่ภาษาอังกฤษทับเอ้ย Apa yang kamu lakukan? Apa yang kamu lakukan? Oh, oh, jalan cukup sakti. Hai. Oh,